ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหมกราบสวัสดีครับ คุณแม่ชื่ออะไร
ชื่อมอญเหนือค่ะ
มอนเหนือครับมอนเหนือ
มอเหนือ
มอนมอนเหนือ
มอน
มอนเหนือ
มอนเหนือ
ครับ
โอเค
ที่แปล
ก็ขออนุญาตคุณแม่ลงคลิปเป็นวิทยาทานนะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่เป็นอะไรมา
เวลาลุกเดินมันเจ็บมากตรงใต้เข่าหน่อย
โอเคแล้วจุดไหนอีกฮะจุดที่ปวด
นี่ค่ะ
ข้างขวา
จุดเดียว
จ้ะ
เข่าขวาอันเดียว
จ้ะ
แล้วจุดอื่นมีไหมแม่
ก็แบบหลังเนี่ยบางทีมันก็เมื่อยนะคะ
อ่ะ
แต่ไม่ได้ปวดอะไรเมื่อย
อ๋อ ตรงนี้จุดเดียว โอเค เอามือมาเลยครับ ซื้อยาอ่ะซื้อกล่องยา กล่องยาไปถวายพระสักห้ากล่องอ่ะ
มีประดับ
เออซื้อชุดยาเนาะไปถวายพระสงฆ์สักห้ากล่อง นะแม่เนาะ โอเค แล้วแม่จะรีบทำไหม ชุดยา แม่จะรีบทำไหม
ก็ <laughs> ก็ทำเลยเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวจะไปทำให้
อุทิศให้กับ
ให้แฟนด้วย จะไปทำให้แฟนด้วย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเนาะแค่นั้นพอ อ่ะ เท้าเหยียดตรงมาใหม่
โทษนะคะ
โอเคไม่เป็นไรฮะ โอเค ผมขออนุญาตทุบหน่อยนะเอามือหน่อยได้ไหมแม่
ค่ะ
ทุบอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค เบาไหม อย่างเงี้ยเบาไหม ไม่เจ็บไหม
ค่ะ
เบาไหม
ค่ะ
เบาไหม
ค่ะ
โอเคผมจะทุบทำนองนี้นะแม่โอเคไหม
ค่ะ
ไม่เจ็บเนาะ
จ้ะ
นะมะนะอะนอกอนะกะกออนอะนะอะตะอังอุนิอมิมะหิสุตังสุนะพุทธังสุอะนะอะ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ โอมอุอะมะนะโมพุทธายะสะสุมัง อ่ะลุกขึ้นเดิน เงินอีกร้อยหนึ่งชำระหนี้สงฆ์แล้วก็แตงโมอีกลูกนึงนะ
อืม
ถวายถวายวัด อ่ะแม่เดินยาวเลย เดินยาวเลย เดินเดินเท้า ก้าวยาวเลยแม่
อืม
เราไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยาวๆเหมือนมัน
โอเค ไม่เป็นไร โอเค
เหมือนชิน
โอเค เป็นยังไง โล่งยังเข่าแม่
จ้ะโอ้
ไม่ไม่ปวดไม่เจ็บแล้วนะตอนนี้
ไม่ปวดอ่ะแต่เจ็บนี่ยังเจ็บนิด
เดี๋ยวเดี๋ยวหายเลยเดินได้เลย
นิ้วก็เบาแล้วใช่ไหม
ๆจ้ะ
เดินเองได้เลยนะ
นิดเดียว นิดเดียวนี่ ดีขึ้นยัง
ดีขึ้น
ดีขึ้นศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
<laughs>
เอาความรู้สึกเราวัดไง
เออ
ถ้ามันถ้ามันมันเจ็บนิดเดียวก็แสดงมันไม่มีอะไรแล้วนะ
จ้ะ
มันโล่งขนาดไหนแม่ เอาเอาความรู้สึกอะลองเดินดู
ลองเดินดูใหม่ก็ได้ค่ะ
เมื่อ เมื่อกี้เนี่ยมันเดินไม่ได้เลยอ่ะอันนี้ยังเดินได้ค่ะ
อ๋อ
โอเค
อ๋อ
เดินได้แล้วมันไม่เจ็บ มันไม่ค่อยเจ็บใช่ไหม
จ้าแต่ก็ยังเจ็บอยู่แต่ไม่ค่อยเจ็บ
โอเค ไอ้เจ็บ ไอ้ที่เจ็บอะที่เจ็บอยู่มันเจ็บนิดเดียวหรือเปล่า
จ้ะ
ในร้อยเปอร์เซ็นต์อะที่เจ็บอะมันเจ็บกี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ
สิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้ง
สิบเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่ามันดีถึงเก้าสิบใช่ไหมน้อง ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ก็เดินไปหลังห้องหลังคนโต
รีบไปทำบุญ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรไป ถือว่าดีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถูกต้องไหมแม่ ผมพูดถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
โอเค จบแล้วนะ ไม่ทำอะไรแล้ว ดีแล้ว
ขอบคุณ
ครับ อ่ะ